สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่หนึ่งซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่สองซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่สามนั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่สี่จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคามและการโจมตี ส่วนในบทที่ห้านั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่หกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ พุทธศาสนากับจริยธรรมของปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าพุทธศาสนาจะสามารถเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ได้อย่างไร พุทธศาสนามีวิธีคิดที่เน้นการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าสอนว่าการกระทำที่ดีคือการกระทำที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ถ้าเรานำแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้กับการพัฒนาและการใช้ เอ ไอ เราก็ควรจะมุ่งเน้นการใช้ เอ ไอ ที่มีจริยธรรม เพื่อที่จะช่วยลดความทุกข์และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคนตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าถ้าเราจะใช้มัน เราต้องมั่นใจว่ามันจะช่วยลดความทุกข์ให้กับคนโดยไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือความไม่พึงพอใจ การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเลือกปฏิบัติ หรือการเฝ้าระวังและกดขี่คนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ผิดจริยธรรมอย่างชัดเจน เมื่อมีสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ภาระในการพิสูจน์ว่า เอ ไอ นั้นไม่ก่อให้เกิดอันตรายจะตกอยู่ที่ผู้ที่พยายามแสดงให้เห็นว่า เอ ไอ นั้นปลอดภัย พุทธศาสนาสอนให้เราปฏิบัติตนด้วยความไม่ทำอันตราย และมีความกรุณา ซึ่งในบริบทของ เอ ไอ นั้นหมายถึงนักออกแบบและโปรแกรมเมอร์ควรพยายามฝึกฝนตนเองในการสร้าง เอ ไอ ที่มุ่งช่วยเหลือสาธารณะในการขจัดความทุกข์และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดี นอกจากนี้บริษัทและหน่วยงานรัฐบาลที่พัฒนาและใช้ เอ ไอ ต้องมีความรับผิดชอบต่อสาธารณะซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญของพุทธศาสนา ความกรุณาในพุทธศาสนาหมายถึงความปรารถนาที่จะขจัดความทุกข์ให้กับผู้อื่น การใช้ เอ ไอ ในทางที่เป็นอันตรายเช่นการใช้เพื่อกดขี่ผู้อื่นนั้นไม่สอดคล้องกับจริยธรรมของพุทธศาสนาเราทุกคนสามารถฝึกฝนตนเองให้มีความกรุณาและปฏิบัติตามจริยธรรมพุทธศาสนาได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นพระภิกษุ สิ่งที่น่าสนใจคือพุทธศาสนาไม่ได้แตกต่างจากธรรมเนียมจริยธรรมอื่นๆในเรื่องของคุณค่าพื้นฐานเช่นความรับผิดชอบความยุติธรรมและความกรุณา แต่สิ่งที่พุทธศาสนาเน้นมากคือการฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อเราพูดถึงจริยธรรม เอ ไอ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาจริยธรรมของ เอ ไอ เราควรนำแนวคิดจากวัฒนธรรม และศาสนาต่างๆเข้ามาประกอบด้วยเพื่อให้ได้แนวทางที่ครอบคลุม และเหมาะสมกับสังคมที่หลากหลาย ในบริบทของการใช้พุทธศาสนาเพื่อสร้างจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ เราสามารถอ้างอิงถึงหลักธรรมที่สำคัญหลายประการ โดยมีเป้าหมายหลักคือการลดความทุกข์และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดี ให้กับทุกคนหลักคิดที่สำคัญที่สุด ในพุทธศาสนาเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ อย่างมีจริยธรรมคือการไม่ทำอันตราย Non-harm ซึ่งหมายความว่าเทคโนโลยี เอ ไอ ควรจะถูกออกแบบและใช้งานเพื่อขจัดความทุกข์และช่วยให้สังคมดีขึ้น แนวทางนี้สามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลายกรณีเช่น เทคโนโลยีการจดจำใบหน้า Facial Recognition เทคโนโลยีนี้สามารถนำมาใช้ในการเสริมสร้างความปลอดภัยในสังคมแต่หากถูกใช้ในการกดขี่หรือสอดส่องผู้คน เทคโนโลยีนี้ก็อาจกลายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายและความทุกข์ การนำหลักของพุทธศาสนามาใช้จะทำให้เราตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น และต้องพิจารณาว่าการใช้ เอ ไอ ในลักษณะนี้จะช่วยลดความทุกข์และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของคนทั้งหลายได้หรือไม่ การสร้างจริยธรรม เอ ไอ ที่สอดคล้องกับหลักพุทธศาสนายังหมายถึงความรับผิดชอบ Accountability ที่ไม่ใช่แค่การพัฒนาเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ แต่ยังรวมถึงการรับผิดชอบต่อผลกระทบที่ เอ ไอ อาจจะมีต่อสังคม ด้วยนักพัฒนาและโปรแกรมเมอร์ควรตั้งเป้าหมาย ให้ เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้นมานั้นมีจุดมุ่งหมาย เพื่อช่วยขจัดความทุกข์และส่งเสริมความสุขของผู้คน การปฏิบัตินี้ต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดเพียงแค่การสร้างระบบ เอ ไอ ที่มีความสามารถแต่ยังรวมถึงการสร้างระบบที่ใส่ใจในความสุขของมนุษย์ด้วย อีกประเด็นที่สำคัญในพุทธศาสนาคือความกรุณา compassion การกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น ถือเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับจริยธรรมของพุทธศาสนาการออกแบบ และใช้ เอ ไอ ควรมุ่งหวังที่จะขจัดความทุกข์และสร้างประโยชน์ ให้กับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยไม่ใช้ เอ ไอ ในการควบคุมหรือกดขี่ผู้อื่นนอน นอกจากนี้การฝึกฝนตนเองให้มีความกรุณาและความยุติธรรมในชีวิตประจำวันยังเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถช่วยให้การพัฒนา เอ ไอ มีแนวทางที่ถูกต้อง พุทธศาสนากับจริยธรรม เอ ไอ มีแนวทางหลักคือการลดความทุกข์และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีโดยเน้นที่การไม่ทำอันตรายและความรับผิดชอบในการพัฒนาและใช้ เอ ไอ นักพัฒนาควรออกแบบระบบที่ช่วยลดความทุกข์และให้ความสำคัญกับความกรุณาเพื่อสร้าง เอ ไอ ที่มีประโยชน์และปลอดภัยต่อสังคมขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับหวังว่าทุกท่านจะได้รับมุมมองใหม่ๆ และเข้าใจว่าพุทธศาสนาสามารถมีบทบาทสำคัญในการสร้างจริยธรรม เอ ไอ ได้อย่างไรครับ
ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกต ที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้น ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษา และผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ